เฮ้ยไอตรงแถวนี้นี่แม่ง ได้แต่พวกกระสุนนะแถวนี้แถบนี้ฝั่งเนี้ยเฮ้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้ไงวะ เก็บไปก่อน มันเป็นไปไม่ได้แต่กูเก็บไปก่อน ไปล็อก ฟังไป กล่องพวกนี้ก็น่าจะมีอาวุธนะโอ้เจ็ดสิบ ไป โอ้โห เอากระสุนน้อยเอาก๊อกดีกว่ากระสุนเยอะน่าจะคนใช้เยอะกว่านะ เอ็ม หนึ่ง กระสุน ควรเอาไปไหมว่ากระสุน เอ็ม หนึ่ง เอาไปแล้วกันมีสามนัดก็เดี๋ยวเอาไปบรรจบให้ครบยี่สิบ เก็บเก็บเต็มตัว โอเคกลับไปเก็บที่รถ ถือขึ้นมือนะอย่าให้เจอนะร่อนเป็นจายนะร่อนเป็นดาวกระจายเลยนะ ดิสมันคืออะไรเนี่ยเหมือนดิสเบรกหรือเปล่า ร่อนดิสเบรกเข้าหน้าเลยนะแต่มันเขียนว่าเศษเหล็กนะก็น่าจะเศษเหล็กอะ ไม่น่าใช่ดิสเบรก ร่อนเป็นดาวกระจายเลยนะจะ ปาได้วะฮ่าปาได้ ปั๊บ ปั๊บเจอชูริเคน ปั๊บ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 จะถึงรถละ รู้สึกมันรถอยู่ไกลแสนไกล แล้วถึงแล้ว แม่งเมื่อกี้ลืมเก็บ ไม้เบสบอล ไป ทาง กระสุนนะ ปั๊บ เออ เออ เออน็อต ศูนย์ ศูนย์ เอ กล่อง กล่องซ่อมปืน ปั๊บ ปั๊บ เอ๊ะน่าจะ ได้ละ ระเบียบกล่อง เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ ปั๊บปั๊บปั๊บ เข้ากล่องโอ้โห เดี๋ยวเวลาตอนดึงเข้ากล่องเนี่ยแหละแม่งคุมดำเนี่ยมันก็คุมสีแดงอยู่แล้วนะกดลากเข้ากล่องทีเดียวเลยก็ไม่ได้ ขี้ตืดจัง ขับไปจอดตรงโน้น ใกล้มือ อย่างที่ อย่างที่จอด ใหญ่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  ใหญ่ที่จอดแล้ว ใหญ่ไปไหนดี ไปเลยสุดลำเมื่อกี้เราถึงตรงนี้ใช่ป่าวะ เราก็ เอาหลืบนี้แล้วกันจอดหลืบนี้จอดหลืบนี้ ไอ้เหี้ยหลืบนี้มีรูนะ ไม่ปลอดภัยว่ะเดี๋ยวโดนตุ๋ย เจอหลืบแล้วเอาหลืบนี่แหละ ทางโรงงานเลย อืม เออเออต้องอย่างนี้สิ ปลอดภัยปลอดภัยมั้ง ปลอดภัยแหละ หยิบปืน เก็บ เก็บเก็บเก็บ โอ้ ปั๊บ ปั๊บเซเล็กตั้งหนึ่งก้อน ไอ้รถตรงนี้เรายังไม่ได้เก็บอ่ะ เซเล็กเซเล็กโอ้โหตั้งสองอัน ไอ้ตรงนี้เราเหมือนเก็บไปแล้วหรือเปล่าวะ ยังเหรอ เราเก็บแค่สุดคันนี้ใช่ไหมเออสุดแค่คันนี้เมื่อกี้ โอเคต่อไปต่อไป ไป เข้าสู่ช่วงกลาง และช่วงหลังยังไม่ได้เก็บ อันนี้ควรใช้ควรเอาไปปะวะ เก็บไปก่อนมันเป็นชุดเล็กอะไม่ใช่ชุดใหญ่แต่ชุดเล็กก็เอาไว้ประกอบ ซี โฟร์ อืม ไปแล้วกัน เก็บเก็บเก็บ ปั๊บ เอ๊ะโรงอาหารไม่น่ามีอะไรให้นะไปค้นมันมันจะซากรถดีกว่า แล้วก็ออกจากที่นี่ไปเข้าปั๊มตรงนู้น โอเค ออกจากที่นี่ไปเข้าปั๊มหลังโรงหลังโรงอิฐบล็อก แล้วก็มีซากรถอยู่ตรงนั้น ก็พอมีเศษเหล็กให้เราบ้าง เก็บอันนี้กัน เก็บอันนี้ก่อน <laughs> เก็บ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะพอดีนะ น่าจะพอดีกับอันนี้ เอ้า ไม่พอดีอ่ะ เออ ไม่เป็นไร ไม่พอดีก็ไม่เป็นไร เอ๊ะ เอ๊ะเจ๊ะโอเค แงดแงด เจอแต่เศษผ้าแงดแงด แงดโอ้น้ำตาจะไหล โอ้ เหล็กตั้งหนึ่งอันนะ ก็ เสื้อ เสื้อคนงานเลยอันนี้ลวดเต็มสิบเก็บไว้ เปิดประตูเข้าไปดูซิเงียบ มีซอมบี้นอนอยู่ตรงนู้น มีซอมบี้นอนอยู่ตรงนู้น เราจะ ปิ้ว โดนปะวะ ไม่โดนวะหัวมันอยู่ตรงไหนวะเออเอ้าโดนโดนเฉย <laughs> เอาหัวเฉย ดูสภาพมันดิ้นเมื่อกี้นะแสดงว่าลูกดอกเข้าหัวนะมันถ้ามันดิ้นแบบเมื่อกี้จึ๊กจึ๊ก ดิ้นแบบเกลือ <laughs> อย่าลูกดอก ดอกเกิน ไป ไหนวะ อ่าเราใช้ของในนี้หมดแล้วโอเค ต่อไปเป็นลูกธนูในกระบอกอะไม่ต้องเก็บ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า เก็บเก็บเก็บเจอผู้กล่องเจอผู้สองกล่องแล้วนะแต่ไม่ได้เก็บเลยเก็บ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  น็อต ปู เงินไม่เอา เงินนี่เก็บไว้เผาให้ลุงนะ ให้ลุงข้างบ้าน ปั๊บเอ๋ เอ๋ ไม่มีอะไร มีมีเครื่อง เครื่องจักรอ่ะได้เหล็กมาอัน มีอีกไหมตะปูโอเค ปั๊บ อ่าได้เหล็ก ไม่ ไม่สะใจเท่ารถเลยซากรถมีเยอะกว่านะโอ้อันนี้เก็บไว้เอาไว้ตกปลาเอาไปเก็บที่บ้าน โอ้คอนปอนโอเค ไม่แน่นอน เก็บ น็อต เก็บเอ้ยตะปูจะเต็มแล้วเมื่อกี้ที่ไอเศษผ้าอยู่ไหนวะ เศษผ้าอยู่กล่องไหนวะเมื่อกี้ เอาไปใส่กางเกงเก็บใส่อ่ะนี่ไงเก็บใส่กางเกงกางเกงช่องเหลืออยู่โอเค เก็บได้อีกสอง ใส่กางเกงเก็บได้อีกสอง ปรับ ปรับปรับปรับ โอ้โหกล่องเครื่องมือ ตะปูเต็มละย้ายไว้ข้างบนเก็บ อือหือ อือหือ อ่ะตะปูมาเพิ่มแล้วโอเค รูดกล่องข้างบน กล่องข้างล่างได้เหล็กมาเพิ่มอีกอันหนึ่ง ไอ้นี่น้ำมันน้ำมันเบรกไม่เอาอะ ไม่เอาอะน้ำมันเบรกไม่ได้ใช้อ่ะ เก็บโอเค หมดละ ข้างในโรงงานนะ อืมไม่เข้าไปเก็บเลยว่ะ ไปที่อื่นเลยข้างในโรงงานแม่งไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะมีแบบของทั่วไปอ่ะไม่น่ามีเศษเหล็กอ่ะ น่าจะมีกล่อง toolbox อ่ะเออกูเข้าไปเอาไปดูหน่อยแล้วกันเผื่อเจอ toolbox เพิ่ม พูดถึง toolbox เดี๋ยวไปเก็บเหล็กที่รถก่อน ก่อน มาละพระอาทิตย์ขึ้นละ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ปั๊บ โอ้ โอ้ได้ toolbox มาเพิ่มอีกอัน โอเค เหลือช่องหนึ่งเก็บเหล็กได้อีกเม็ดหนึ่ง ปั๊บเหล็กหนึ่งเม็ดตะปูหนึ่ง น็อตหนึ่ง เออถือเหล็กขึ้นมือได้อยู่รถอยู่ตรงนี้ วางไว้ก่อนเหล็กสองอันสองอันก็มีค่า ร่อนดาวกระจายใส่แม่ง ไต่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  ถือปืนรอ เก็บ เก็บเข้ารถเก็บเข้ารถเก็บเข้ารถ โอเค ได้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 เดี๋ยวไปเอาเหล็กตรงถนนนั้นก่อน ทิ้งไว้ยานมาเมื่อกี้สองสามสองเหรอสองหรือสามวะ ปั๊บสองโอเค go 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 หมอบ หมอบหย่อย ทิ้ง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 ดูซ้ายดูขวาดูซ้าย แงระแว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 ง แม่ง The Winter is coming แล้วนะ จะเข้าสู่ช่วงเวลาการทำศึกสงครามอีกแล้ว เซ็งจริงๆเลย เก็บเก็บเก็บห้าสิบสี่แล้วนะครึ่งกล่องแล้ว กว่าจะเต็มกล่องก็นู่นนะเราๆเก้าสิบกิโลอ่ะ กล่องเหล็กอ่ะ ถ้ายัดน้ำหนักถึงเก้าสิบก็น่าจะประมาณเต็มกล่องอันนี้ก็น่าจะครึ่งกล่องละเออครึ่งกล่องละอืมครึ่งกล่อง ครึ่งกล่อง เก็บ ไงดี ได้อยู่ ยังไงช่องแม่งจะไม่เท่ากันอีกละ อะไรวะ ขัดขืนจังวะ โอเค ปวดฉี่ไม่ปวดปวดอึครึ่งหนึ่งโอเค ไป ไปปั๊ม ไปปั๊มหลังโรงหลังโรง โรงไอ้เนี่ยโรงที่เราอยู่อะโรงอะไรวะ เออไปปั๊มหลังโรงโรงโม่อิฐ ไปดีกว่าไม่เข้าไปดูข้างในละปล่อยแม่งไม่น่ามีกล่องเครื่องมือถ้ามีก็เป็นความผิดเราที่เราไม่เข้าไปเอา ให้คนอื่นใช้ไปเราจะไปเอาเหล็กตรงปั๊มน้ำมันไปเติมน้ำมันด้วย ถือปืนอยู่เปล่าในรถเคอย่าให้มึงเห็นมึงโผล่มานะมึง ยิงไส้แตกกันเว้ย ถึงแล้วถึงปั๊มแล้วปั๊มมีคนหรือเปล่าไม่มีไม่มี ไม่มีหรอกพุ่งมาขนาดนี้แล้วมันต้องกลัวกูบ้างแหละ ลงรถลงรถลงรถ ควรเติมน้ำมันก่อนหรือควรเก็บเหล็กก่อนดีวะ อย่าเติมน้ำมันแล้วกันเอาอีกแล้วกดไม่ได้อีกแล้วครับพี่น้องเฮียอะไรเนี่ยเก็บปืนกดจกปืนยังไม่ได้เลย เฮียอะไรวะ อู้ อู้เซ็งเลยเซ็งจิตเลยเซ็งจิตเลยนะทุกคน แค่กดปีนอ้าวกดโดดได้แต่กูกดอย่างอื่นไม่ได้คืออะไรวะ เอา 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 อ้าวไอ้เหี้ยอ้าว อ้าวกูจกอาวุธไม่ได้อ้าวแล้วกันแอบกัน แอบไปป่ากันวิชานินจาเหี้ยต้องออกเข้าใหม่แล้วโอ้ เข้าไปอย่างรวดเร็วเหมือนเดิม ตามตามตาม ร้อย หยิบลูกธนูขึ้นมา ไหนมึงอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม จัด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 หน้าจอก่อนตอนกดแท็บเปิดมาได้เห็นสิ่งที่เราต้องการได้ทันท่วงที ไหนเมื่อกี้มึงอยู่ตรงนี้มึงไปไหนแล้ววะ เอ๋ เอ๋เอ้ย เอ๋ เสียงเสียงเสียงยังอยู่เสียงอยู่มึงอยู่หน้าร้านใช่ไหม หน้าร้านใช่ไหม ปิ้วโอ้โหเข้าหัว เติมน้ำมัน ก๊อกแก๊ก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 มองซ้ายมองขวา แม่งไอ้ปั๊มน้ำมันแม่งโล่งมากเลยนะมีต้นไม้บังก็จริงแต่ก็คือที่ซุ่มชั้นดี เนี่ย ปืนเก็บไปสภาพดี เอาไว้ยิงบ้าน ดูไปดอกเดียวไม่ใช่เหรอวะ อ๋อเมื่อกี้ลากไม่เข้าลากเมื่อกี้ลากไม่เข้า ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บ น้ำ แปรโอเคตามสูตรแล้วก็น้ำโอเค ตามสูตรจริงๆ แอบก่อน แอบก่อนแอบกินน้ำกินนมก่อนหาเลยเติมพลังงานก่อนได้ปลาได้ปลาอันนี้มา ปลากระป๋องมานะซาดีน ได้ปลากระป๋องหรือเปล่าวะ เรียกว่าปลากระป๋องแล้วเนาะ กิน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  กินเข้าไปกินเข้าไป ไปจะกินแล้วเหรอ เสร็จไม่บอกด้วยนะ ยุบเข้าไปอีกเติมน้ำตาลเข้าไปในเส้นเลือด เติมน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลมี แปดเปอร์เซ็นต์ เองเติมเข้าไปเก้าแล้วโอเค ปึ๊บ ไป ทิ้ง เออ ลูกธนูมียี่สิบสี่ครบ ปืนปืนสิบหกครบโอเคหาเส้นเหล็ก หาเส้นเหล็กยัง โล่งเลยโอเค หาเศษเหล็กตามปั๊มน่าจะ work อยู่นะแต่ก็บางปั๊มแม่งก็รถไม่เยอะเท่านี้ ไอ้ที่ซ่อมยางว่ะมันเก็บไปไหม ก่อนแล้วกัน รถก็อยู่ตรงนี้เก็บใกล้ๆของ พอแหละพอแหละ พอแหละพอแหละ เออ เฮ้ย บล็อก ครับ รวย ปั๊บโอ้เศษผ้า ฝั่งนี้เก็บไปหมดแล้วใช่ไหม เอ้ยยังวะ เดินผ่านตรงนี้ไปได้ไงเนี่ย เอ้ยโดนสะกดจิตเมื่อกี้เดินผ่านไปได้ไงเนี่ยเอ้ายัง น็อตน็อตเต็มละเต็มสแต็กละ โอเค ก็ถังขยะ แอนเพจแอนเพจตะกัว อ่ะได้เพิ่มมาสอง โอเค ตรงนี้ยังไม่ได้กดจึ๊ก โอเค เก็บจึ๊ก โอเค ของ น็อต เก็บเหล็กที่อื่น ระแวง ออกรถ กลับไปมุ่งหน้าลงใต้ เดิมตามแผนการ ตามรถแมพ